สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาพาดูงานเทรั้วนะครับ ก่อนเทคานรั้วนะนะครับ ก็มาตรวจงานก่อนนะครับเดี๋ยวรถปูนก็มาอะไรมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูงานแล้วกันว่าตรวจงานยังไงดูจุดไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้ก็มีงานเทรั้วนะครับ บ้านหลัง เอ ห้า นะครับนี่เทคานรั้วนะครับ เทรอบเลยนะ รอบบ้านเลยนะครับ แบบนี้ นะอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ มาดูงานกันหน่อยนะครับ ก็ นะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ เหล็กนะครับ เหล็กรั้วเนี่ยใช้เหล็กข้ออ้อยสิบมิลนะนะครับ ก็ตั้งเสาตั้งอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ดูนะครับ ไม่ให้เหล็กติดพื้นติดดินนะครับ ต้องยกขึ้นมาประมาณห้าเซนนะ ฉีดน้ำให้ชุ่มนะครับ ก่อนเทปูนนะ นะครับ แล้วก็ต้องมีลูกปูนเนี่ย รองนะครับ ไม่ให้เหล็กติดแบบฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะนะครับ เนี่ย เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีเหล็กตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กถ้าเทแบบเสร็จแล้วเนี่ยจะกางออกไปนะครับ ไว้ยึดรางนะ รางรั้วนะครับ ก็ยาวเลยนะครับ ใช้ปูนสองแปดศูนย์นะครับ strength สองแปดศูนย์เลยนะนะครับ strength สองแปดศูนย์แนะนำเทคาน เท footing เทเสานะนะครับ จะได้แข็งแรงนะครับ ถ้าสองสี่ศูนย์ก็เทพื้น เนี่ย นะครับ ใช้ปลอกสิบห้านะครับ ปลอกปลอกสิบเซน เท เทสิบห้า เทคานสิบห้าเซน แล้วก็สูงประมาณสามสิบห้านะครับ ใช้ปลอกสามสิบ เทสามห้าประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็ตีแบบเนี่ยต้องดึงเอ็นดึงอะไรให้เรียบร้อยนะ นะครับ นี่ช่างก็เอาเอ็นออกไปแล้ว ตอนเช้าผมมาดูรอบนึงแล้วนะครับ นะครับ ต้องดึงเอ็นนะครับ แล้วก็ตีแบบให้ตรงตามเอ็นนะนะครับ แล้วก็ต้องวัด center ให้ดีนะครับ ตามหมุดนะ ไม่ให้กินนะครับ ไม่ให้กินถนนสาธารณะ แล้วก็ไม่ให้กินที่เราเกินไปนะครับ ประมาณนี้ ก็ทำรั้วในหมุด นะครับ ในหมุดตัวเองนะครับ อย่างเช่น เนี่ยหมุดอยู่ตรงนี้นะครับสมมติหมุดที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ทำรั้วตรงนี้อ่านึกภาพไหมเราทำรั้วไม่ให้เลยหมุดออกมานะครับ ให้อยู่ริมหมุดนะ จะได้ไม่กินถนนสาธารณะนะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับ อ่า ข้างหน้าถนนสาธารณะก็เหมือนกันนะครับ หมุดก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยหมุดก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยหมุดจะอยู่ตรงมุมเนี้ย ก็จะไม่เกินนะครับ คานรั้วก็จะไม่เกินถนนสาธารณะนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาตอนหลัง นะครับ ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรถปูนก็มาแล้ว เนี่ยตีแบบใช้แบบเหล็กแบบอะไรนะครับ เวลาแกะออกมาเนี่ยจะสวยงามมากเลยนะครับ ใช้แบบเหล็กนะ แล้วก็ตียึดเห็นปะยึดให้มันแน่นให้มันอะไรนะครับ เหล็กก็ใช้เหล็กใหม่นะครับ เหล็กใหม่ เสา ทำรั้วทำสูงนะผมผมจะทำรั้วสูงนะครับ เนี่ย สูงถ้าเทพื้นในบ้านเทอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะสูงจากพื้นนะครับ จากพื้นนะ จากพื้นรอบบ้านขึ้นไปเนี่ยประมาณเมตรเจ็ดสิบถึงเมตรแปดสิบนะครับ คือถ้าเราเดินรอบบ้านทำอะไรส่วนตัวรอบบ้านเนี่ย ก็จะมองไม่เห็นเพื่อนบ้านนะครับ เนี่ย เนี่ยก็จะมองไม่เห็นข้างๆเพื่อนบ้านทำให้มีความเป็นส่วนตัวนะครับ เคยอยู่แบบบ้านรั้วเตี้ยๆแล้ว ไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัวก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับ แล้วตรงเนี้ยบ้านหลังเนี้ย ถ้าตรงเนี้ยจะทำระแนงให้นะครับ เนี่ย เพราะตรงนี้เป็นถนนไง เดี๋ยวก็เทถนนเทอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ทำระแนงให้ลูกค้านะครับ แบบดูแบบเออปลอดโปร่งนะครับ ประมาณนี้เนี่ยภาพรวม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ